อีนี่มึงจะเอาใช่ไหมมึงจะเอาใช่ไหมมึงจะเอาใช่ไหม แม่ทำกับผมอย่างนี้ได้โอย
หุบปาก อย่าออกมาให้พ้นหน้าฉันฉันอยากจะฉลองแบบเงียบๆสักวัน
รุดไปล้างหน้าล้างตาไป
ได้ ถ้ากูไม่ได้กินพวกมึงก็ต้องไม่ได้กินเหมือนกัน เฮ้ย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 
ฉลองให้กับความพินาศของนางอรนภากับนางอรสลับ
นี่ไม่คิดเลยนะว่าพวกมันจะเกมง่ายขนาดนี้แผนของแม่นี่สุดยอดจริงๆเลยนะคะเอาเรื่องลูกเมียน้อยเนี่ยมาเล่นยังไงก็ต้องโดนคนด่า
อืมก็หวังว่าพวกเขาคงจะไม่มาวุ่นวายกับเราอีกนะพี่
ก็สงบไปแค่ตอนนี้นั่นแหละเดี๋ยวพอข่าวซานะมันก็ออกมาแผลงฤทธิ์อีก ฉันรู้จักสันดานสองคนแม่ลูกมันดี
แต่อย่างน้อยนะคะเราก็กันพวกมันออกจากบริษัทได้เดี๋ยวเราก็หาวิธีเล่นงานให้พวกมันจมดินมันจะได้ไม่ต้องมายุ่งกับพวกเราอีก เชื่อค่ะ
โอ้โห ไม่เห็นบอกเลยว่าวันนี้มีงานเลี้ยงฉลองกันด้วย
ถ้าอยากให้แกมาร่วมฉลองด้วยก็คงบอกแหละ แต่นี่ไม่บอกก็คงรู้ตัวนะ
อย่าทำเสียบรรยากาศได้ไหม
เฮ้ยนี่มันอะไรของคุณเนี่ยผมแค่ขอมานั่งกินข้าวด้วยเท่านั้นเองอะทำเป็นโวยวายไปได้หิวนะเว้ยหิวยังไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เย็น
ไม่มีเงินซื้อข้าวกินแต่มีเงินไปเล่นการพนันไม่รู้จะสงสารหรือสมเพชดี
นี่อีตะวัน
รุด ไม่เอานะ
ก็มันหาเรื่องก่อนพี่ก็เห็นอยู่แล้วนี่ถ้าคุณไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ยอย่ามาพูดดีกว่านะไอการเล่นการพนันของผมอะมันเป็นการลงทุนเว้ยเพื่อหาเงินมารักษาชีวิตจะได้ไม่โดนยิงตาย
ก็ไม่เห็นตายสักทีเลย
อีนี่มึงจะเอาใช่ไหมมึงจะเอาใช่ไหมมึงจะเอาใช่ไหม แม่ทำกับผมอย่างนี้ได้โอย
หุบปาก อย่าออกมาให้พ้นหน้าฉันฉันอยากจะฉลองแบบเงียบๆสักวัน
รุดไปล้างหน้าล้างตาไป
ได้ ถ้ากูไม่ได้กินพวกมึงก็ต้องไม่ได้กินเหมือนกัน เฮ้ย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  เฮ้ยกินก็ได้กินไปกูไม่กินก็ได้โถ่เว้ย
เราฉลองกันพอแล้ว ออนเปรี้ยวเก็บโต๊ะ
เกลียดเธอไม่ลงแล้ว มันรักเธอกว่าเดิม ด้วยซ้ำไป ทั้งที่ใจอยากฟื้นและเดินจาก